ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดศูนย์ผ่าตัดรักษาโรคหลอดเลือดนะคะ โดยโรงพยาบาลสินแพทย์ร่วมกับมลวาสมหาวิทยาลัยมหิดลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ศูนย์แห่งนี้ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของการส่งมอบคุณค่าใหม่ทางสุขภาพให้กับสังคม
ผมก็เชื่อมั่นว่า Maravas เนี่ยจะเป็นก้าวใหม่ จะเป็นการสร้าง real world impact ให้เกิดขึ้นในภูมิภาคแถบนี้
ให้สามารถผลักดันนโยบาย Thailand as a World Class Health Tourism Destination หรือการส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก